มาแล้วนะครับรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ตอนนี้รถล่าช้า ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ช้ามา ยี่สิบ กว่าแล้วก็ สิบ กว่า แล้วก็ตอนนี้เสียเวลาเพิ่มนะครับ เพราะว่าไปหลีกกัน หนึ่งศูนย์เก้า ที่วังก่างมานะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานะขบวนรถของรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด ล่าช้า ยี่สิบสอง นาทีครับ ฮะ หลังจากที่รถจอดชุมแสงไปแล้วนะครับ รถไปจอดทีมที่สถานีรถไฟคลองปรากฏทับกิจ บึงบรเพชรปากน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ ซึ่งจะไปเจอกับรถธรรมดา สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพนครสวรรค์นะครับ อ่า อันนี้ไม่มีฉบับย่อนะครับ มันเป็นฉบับเต็มเลยฮะ กำลังมานะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด กล้องเบอร์อีกแล้ว ขออภัย กำลังมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ยังไม่เชิงว่าเป็นรถเที่ยวสุดท้ายนะครับนะ แต่สำหรับผมเนี่ยเวลาถ่ายคลิปเนี่ยแค่สามขบวนเนี่ย ขบวนนี้แหละจะเป็นขบวนสุดท้ายที่ผมจะถ่ายนะครับ แต่ความจริงมันไม่ใช่เที่ยวสุดท้าย ผมหมายถึงว่าถ่ายคลิปขบวนเนี้ยเป็นขบวนสุดท้ายของค่ำคืนนี้อ่ะ อย่างที่บอกเขาว่าจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยจะลงสามขบวน วันศุกร์ก็ลงสามขบวนเหมือนกันครับ แต่แค่เพิ่มขบวนเก้ากับห้าหนึ่งเข้ามา ก็คือตั้งแต่ขบวนเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองนะครับ ส่วนใหญ่ถ่ายครบหมดอะขาดขบวนเดียวคือด่วนห้าหนึ่งครับ แม่งรอนานจริง บางวันนี่โหผมถ่ายนะ ผมนอนหลับไปเลย ถ้าใครอดใจ ถ้าใครตั้งใจจะรอดูด่วนห้าหนึ่งนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าในช่องของผมเนี่ยมีคลิปด่วนห้าหนึ่งแค่ สี่ห้า คลิปเองมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปหาดูได้ครับนะ ให้หายคิดถึงนะ ดูคลิปเก่าไปก่อนครับ คลิปใหม่จะลงแน่นอนภายในวันศุกร์นี้ อ่ากำลังมานะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด มีรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าเครื่องกันนะครับ อย่าทำตามมันอันตราย อ่ะ มาแล้วนะครับ แสงไฟมีตั๋วมารอได้เลยนะครับ เดี๋ยวตกรถ ก็ที่ได้ยินเสียงกลองนะครับ ก็เป็นกลองของคณะมังกรทองนะครับ ที่กำลังฝึกซ้อมในงานงิ้วนะครับ นะ เพื่อที่จะมาเล่นในงานงิ้วประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ ผมโปรโมทไปแล้วนะครับ งานจะเริ่มวันที่ แปดถึงสิบสาม ธันวานะครับ เดือนหน้า มาเที่ยวกันได้ครับ โอเค มาแล้วนะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด ขบวนสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะถ่ายในค่ำคืนนี้ อ่ะ บางวันก็พูดอย่างนี้ บางวันก็พูดอย่างนี้ครับ โอเค รถล่าช้ามา ยี่สิบสอง นาทีแล้วครับ ฮะ มาแล้วนะครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามดูจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ กราบรถจากที่ไม่ชานชาลาที่หนึ่งไปรถท้องถิ่นเที่ยวล่องที่สี่ศูนย์แปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ป้ายไม่เขียนผิดนะครับเพราะว่าป้ายจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนี่ไง
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะไปส่งผู้โดยสาร
เขามีป้ายนครสวรรค์เชียงใหม่นะครับมันต้องไปเชียงใหม่นครสวรรค์
สถานีหนองมะก น้ำ บึงบรเพชรปากน้ำโพไปทางสถานีนครสวรรค์ครับ
รถล่าช้า ยี่สิบสอง นาทีนะครับอ่า ออกตัวอย่างไวเลยนะครับ อ่า โอเค เสียเวลามานะครับโอเค เทปสุดท้ายที่ที่ถ่ายนะครับคืนนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ